สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ โอ๊ต RS Superbike Thailand นะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยฮะก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการที่จะนำรถไป drag ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เราจะเตรียมรถยังไง เราจะเตรียมตัวยังไง เราจะ set up รถยังไงในการไปแข่ง drag นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยงานแข่ง drag เนี่ยเริ่มมีกลับเข้ามาแล้วนะฮะกับหลายผู้จัด ไม่ว่าจะเป็นงานบุรีรัมย์พันเมตร งานของ tng หรืองานอื่นๆ มากมายหลาย ๆ ผู้จัดนะครับ ก็มั่นใจว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่ขี่รถกันอยู่นะครับ ก็อยากที่จะเอารถเนี่ยไปลองแข่งกันในสนาม ไปลองวิ่งกันในสนามดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมีทริคดี ๆ ที่จะมาแนะนำกันว่า เราควรจะเตรียมรถอย่างไรในการไปแข่ง drag ครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องที่เราต้องรู้เลยนะก็คือตารางการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรายการไหนก็ตาม เขาจะออกรายการตารางออกมาให้เราเห็นนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยตารางตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีระบุรุ่นเลยว่ารุ่นอะไรได้บ้าง แล้วแต่ละรุ่นมีกฎมีเกณฑ์ยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เพื่อนๆควรจะต้องศึกษาให้เป็นอย่างดีก่อนทำการแข่งขัน ก่อนจะลงสมัครรุ่นนั้นๆ เราจะได้เตรียมรถกันถูกนะครับ ว่ามีกฎกติกาอะไรกันบ้างนะ ดูให้ละเอียด เอาล่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงการเตรียมรถละว่าเรามีรถอยู่เนี่ยและเราจะเตรียมไปแข่ง drag เนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะอันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างจากรถคันข้างหลัง คันนี้เนี่ยคือ z แปดร้อย z แปดร้อย เนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถลงรุ่นอะไรได้บ้าง รุ่นที่ลงกันได้ก็คือ under เก้าร้อย under พันนะครับ ซึ่งเราสามารถทำเขาไปลงได้ ทีนี้การเตรียมรถเราจะเตรียมอย่างไรนะมาดูกัน ขั้นตอนการเตรียมรถนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบาย แล้วก็แนะนำในวิธีตามแบบฉบับของทางผมเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปแข่ง drag เราจะต้องดูว่ารถเราสมบูรณ์ขนาดไหน ผมให้ความสำคัญทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เครื่องยนต์ นั่นก็หมายถึงว่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหรือยังนะครับสองกรองอากาศเราเคยล้างหรือเปล่า เราเคยเปลี่ยนหรือเปล่านะครับสามพวกระบบหัวเทียนใช้มานานหรือยังครบอายุหรือยังเราเปลี่ยนทำทุกอย่างให้ได้สมบูรณ์ที่สุดทำทุกอย่างให้ใหม่ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพในการแข่งขันให้ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด นี่คือสิ่งสำคัญ ซึ่งผมเองนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับตัวรถมากๆเลยนะครับ พยายามทำให้รถมันสมบูรณ์แล้วกันนะ ของเหลวเปลี่ยนใหม่ไปนะครับ แล้วก็อะไรที่แต่งได้ก็แต่งไปเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้อยเสียแต่งกรองแต่งนะครับ หัวเทียนแต่ง หรือล้อแต่งอะไรก็ตามที่มันทำให้มันเบานะครับ ก็ทำไปเลย อันนี้จุดสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือรถเนี่ยเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปใหม่ๆเนาะใช้น้ำมันเครื่องดีๆนะครับ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยจะใช้รอบสูงตลอดเวลา นั่นคือการเรียกศักยภาพของเครื่องยนต์ออกมาให้ได้มากที่สุดนะ ทีนี้ตัวที่เราให้ความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแข่ง drag เลยนะครับ นั่นก็คือระบบคลัตช์ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าระบบคลัตช์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้คลัตช์ลื่นได้ง่าย ๆ เลย ถ้าเราเซ็ตไม่ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าถ้ามีร้านไหนที่เรา service อยู่ประจำหรือว่ามีอู่ไหนที่เราทำรถกันอยู่ประจำก็ลองปรึกษาเขาดูนะครับว่าจะทำยังไงให้คลัตช์เนี่ยมันจับดีขึ้น จะทำยังไงให้คลัตช์เนี่ยมันลดการลื่นได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้สำคัญนะเรื่องคลัตช์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญเลยนะครับที่พลาดไม่ได้แล้วตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องโซ่แล้วก็สเตอร์ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าตัวสเตอร์เองนะครับ การทดสเตอร์เนี่ยก็มีผลต่ออัตราเร่งนะฮะยิ่งสเตอร์ใหญ่ตรงนี้นะเราต้องบอกว่าพอสเตอร์เราใหญ่นะครับ อัตราเร่ง มันจะเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่ารอบมาไวขึ้น รถต้นจัดขึ้น เราวิ่งแค่ สี่ร้อย เมตรเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่า สี่ร้อย เมตร เป็นระยะทางที่ ไม่สั้นไม่ยาว วิ่งประมาณ สี่ ห้า เกียร์ ก็หมดละ หมดทางวิ่งละนะฮะ ซึ่งการทดสเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นสเตอร์เดิมๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เราวิ่งเดินทางได้ไกลๆ ขับแล้วมันไม่เหนื่อยรอบไม่ตึง คราวนี้เราก็มีวิธีโดยการเราลองเพิ่มฟันสเตอร์ดูครับ เราลองเพิ่มดูนะฮะ ตัวฟันสเตอร์นะครับ สามารถที่จะเพิ่มได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่การขยันซ้อมแล้วว่าเราลองเพิ่ม หนึ่ง ฟัน สอง ฟัน สาม ฟันขึ้นไปดูดูตรงนี้นะครับ เราลองเปลี่ยนเบอร์ดูเนี่ยปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งดีขนาดไหน เราเข้าเส้นที่เกียร์อะไร นักขับเองเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้สังเกตนะครับ ตัวขี่เองก็ต้องเป็นผู้สังเกตนะ อันนี้สำคัญนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงการตั้งโซ่ด้วยนะครับ โซ่เนี่ยก็ควรตั้งให้มีระยะความหย่อนตึงที่พอดีพอดี ต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบ shifter อ่า shifter นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเปลี่ยนเกียร์ที่จะทำให้การเปลี่ยนเกียร์ของเราเนี่ยต่อเกียร์ได้เร็วขึ้น เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองไปเกียร์สามนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์เรางัดเกียร์ขึ้นไปเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ทำให้รถเราเนี่ยมีเวลาที่ดีขึ้นแน่นอน อันนี้บอกเลยนะครับว่าแน่นอน อีกตัวหนึ่งที่เราให้ความสำคัญ นั่นก็คือตัวโช้ค ตัวโช้คอัพเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้รถเราเนี่ย จับกับถนนได้ ดีขึ้น จับกับถนนได้อยู่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะออกรถแรงๆขนาดไหนก็ตามตัวรถเนี่ยเอาอยู่ โดยการ set up โช้คส่วนใหญ่เนี่ยของการ drag นะครับ ก็จะ set up ค่า rebound เนี่ยให้มากๆไว้ นั่นก็หมายความว่าพอเวลารถเนี่ยมีการยุบตัวลงไปปุ๊บ เขาจะคืนตัวช้า นะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะการต่อเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับกดอยู่กับถนนตรงนี้สำคัญนะเรามาอีกหนึ่งความสำคัญมากๆเลยนะครับในการแข่ง drag นะทางตรงเนี่ยมันเน้นเลยนะครับก็คือการออกตัวเน้นกันที่ยางยางนี่ตัวนี้สำคัญซึ่งถ้าเราใช้ยางเรเดียนตรงเนี้ย เราจะเสียเปรียบคนที่เขาเปลี่ยนยางที่เป็นยางซิ่งหรือยางแข่งยาง slick หรือยาง drag only แบบนี้ที่มีหน้าสัมผัสกว้างๆดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องยางนะครับเราก็อาจจะต้องให้ความสำคัญเขานิดนึงในการเตรียมรถไปแข่ง drag นะถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ เราก็จะมีวิธีหรือมี trick ดีๆแล้วกันนะครับที่จะแนะนำนั่นก็คือเรื่องลมยางครับการ set up ลมยางเวลาที่เราแข่ง drag เนี่ยสำคัญมากนะฮะ ปกติลมยางที่เราใช้ วิ่งกันบนท้องถนนนะครับนั่นก็คือประมาณสัก สามสิบหกถึงสี่สิบสองโดยประมาณสำหรับล้อหลังนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลมยางแข็งขนาดนั้นน่ะมันก็จะทำให้หน้าสัมผัสของยางเนี่ยกับถนนเนี่ยน้อยเพราะว่ายางมันแข็งเนาะมันฟูนะครับ เราทำการลด ลมยางลง เราลดลงครึ่งหนึ่งเลยอันนี้เป็นทริคของผมเลยนะครับลองลดลงดูครึ่งหนึ่งเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบปอนด์นะครับลองดูครับหน้าสัมผัสยางของเราเนี่ยจะจับกับถนนมากขึ้นตัวลมยางเองนะครับจะมีผลต่อการออกตัว ทำให้ล้อฟรีออกไปน้อยนะฮะเวลาที่เราออกตัวด้วยคันเร่งแรงๆนะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราปล่อยลมยางให้มันนิ่มเกินไปมันก็จะไปสร้างภาระให้กับชุดคลัตช์ทำให้คลัตช์ลื่นได้ง่ายๆเลยนะครับ หรือถ้าสำหรับรถที่ ซี ซี น้อยหรือ torque น้อยแล้วเราไปปล่อยลมยางแบนๆนะครับบอกได้เลยว่าออกตัวห้อยแน่นอนนั่นหมายถึงว่ามันไม่พุ่งออกไปเลยนะครับตรงนี้สำคัญนะและสิ่งสุดท้ายนะครับที่สำคัญเลยก็คือการไล่เบาไล่เบานี่สำคัญมากสังเกตนะครับรถรถคันนี้เราเปลี่ยนล้อครับ เปลี่ยนล้อทำให้มันเบาขึ้นกว่าเดิมน้ำหนักมันเบาขึ้นนะครับหนักเบาต่างกันเนี่ยหนึ่งกิโลสองกิโลมีผลหมดนะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรก็ตามที่เราไล่เบาได้ไล่ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อเปลี่ยนไปเลยถ้าเรามีงบประมาณ เราไหวที่จะเปลี่ยนหรืออัปเกรดมันได้เราก็ลองทำดูแต่ถ้าไม่มีงบประมาณ เอาเท่าที่ไหวครับไม่ต้องเปลี่ยนแต่ไปไล่อย่างอื่นแทนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถไล่เบาได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องเชื้อเพลิงการแข่งขันเนี่ยมันวิ่งแค่สี่ร้อยเมตรทางตรงมันไม่ได้วิ่งสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะน้ำมันเนี่ยใส่แค่ประมาณสักขีดเดียวพอ นะฮะเพื่อแค่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่จำเป็นต้องเต็มถังตรงนี้เราก็สามารถที่จะเบาขึ้นไปได้ร่วมสิบโลได้แล้วนะครับถ้าสำหรับรถที่มีถังน้ำมันใหญ่ๆและอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถท่านเนี่ยที่ไม่ได้จูนกล่อง ไม่ได้ใช้กล่องแต่งอะไรต่างๆนะครับแล้วใช้น้ำมันปกติอยู่น้ำมันปั๊มทั่วไปไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะครับสามารถที่จะทำให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมได้โดยรถแข่งของผมเองคันที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เราแนะนำ นั่นก็คือ Speed Additive ของ liquimoly นะฮะตัวนี้ใส่ผสมไปกับน้ำมันเชื้อเพลิง บอกได้เลยนะครับว่ารถคุณน่ะจะมีความแรงเพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอน ซึ่งรถแข่งเราใช้อยู่จริงๆ ผมทำรถมาขนาดนี้ ผมใช้น้ำมันซิ่ง ผมก็ยัง add ตัว Speed Additive เข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นลองดูแล้วกันนะครับ เราบอก trick ให้หมดแล้วว่าการทำรถที่จะไป drag เนี่ย การที่เราเตรียมรถที่จะไป drag เนี่ย เราต้องทำอะไรกับเขาบ้าง ดังนั้นเอาไปประยุกต์แล้วไปนำไปใช้กับรถของแต่ละท่านกันดูนะครับ ลองซ้อมเยอะๆนะฮะ สังเกตดูตารางนะ มันจะมีเวลานะครับ แนะนำให้ไปก่อนเวลาหรือโทรถามผู้จัดนะครับ ว่าสามารถซ้อมรถได้เมื่อไหร่ สามารถซ้อมรถได้ในช่วงเวลาไหน เราไปซ้อมก่อนครับ รู้รถมันจะทำให้เราไปได้เร็วขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเตรียมรถไปแข่ง drag นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ผมเองก็แนะนำเป็นวิธีในแนวทางของผม ซึ่งอาจจะไม่เหมือนคนอื่น อาจจะไม่เหมือนกับเซียนท่านอื่นแล้วกันนะครับ ก็ก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมใช้วิธีแบบนี้กับรถของผม แล้วก็รถของผมก็มีเวลาให้เห็นเหมือนกัน มีอะไรเนี่ยเราบอกให้หมดแล้ว แล้วก็เพื่อนๆท่านใดเนี่ยอยากที่จะปรึกษาเราเกี่ยวกับเรื่องการทำรถไปแข่งขัน การทำรถไป drag ถามมาแล้วกันนะครับ แวะมาคุยกันที่ร้านก็ได้ ผมมีอะไรผมบอกให้หมด สุดท้ายนี้นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าให้มาแข่งขันกันในสนาม อย่าไปแข่งกันหลังถนนนะครับ หรือว่าอย่าไปแข่งกันบนถนนหลวง ตรงนี้ผมเองอ่ะไม่สนับสนุนนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำรถมาแรงๆ มาจอยกัน มาสนุกกันในสนามดีกว่าครับ มิตรภาพมันเยอะครับ แค่ยิ้มให้กันเนี่ย มิตรภาพมากันเต็มหมดแล้ว ฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็ท่านใดเนี่ยอยากจะให้เราทำคลิปอะไร หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูล อยากให้เราทำข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาหรือว่าแนะนำเราได้นะครับ เราจะพยายามทำออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะหายหายบ้างมามาบ้างนะฮะ ยังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบนะครับ แล้วเราจะทำคอนเทนต์ดีๆ ให้ความรู้ทุกท่านไปเรื่อยๆ ก็ขอกำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันนะ ติดตามช่องกันดูนะครับ แล้วเราจะทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เรื่อยๆครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอให้แข่งขันให้สนุกแข่งกันในสนามนะ อย่าลืมไปละ สวัสดีครับ